ครับ
สวัสดีครับมื้อนี้พบกับ
สวัสดีครับผม
พานยิ่งครับพานยิ่งพามาหาเห็ดตะไคร้ครับ
มามาเบิ้ง มองจอดรถ
นี่พี่น้อง มองจอดรถครับ จอดอยู่นี่แหละครับ มาสองคันครับ นี่ครับยางบ่ไกลเลยครับ พานยิ่งเพิ่นจักหมายครับพี่น้อง เอาเก็บเลยครับบัดนี้เฮา
ฮะ
เออนี่แหละครับ พี่กัดพี่กัดเด้ พี่กัดอยู่ไสบอกพี่น้องอยู่บ่
บอกบอกรถ
เออพี่กัด
ผู้ผาแดง
เออผู้ผาแดงครับ
น้องวัวซอ้
อู หนองวัวซอครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาไกลแน่จังหน่อยครับ อืมพี่น้องผู้นั้นเฮ็ดตะไคร้ครับ ยุงก็หลายครับพี่น้องโอ้ เอาแต้มแรกแต้มแรกครับ เขียวค่ะขนาดแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆ ป้าดตะไคร้ครับพี่น้อง นี่แหละครับพิกัดหนองวัวซอครับ เอาพานยิงหมันอีกแล้วครับพี่น้อง
มันซ่อนเล่นกันยังวะ
อืมโอ้ต้องเบิ่งดีๆเนาะครับ อืมพี่พี่ ล่มแล้วครับ
เพื่อถือล่ม สอง
อืมเอาสามแต้มครับนี่
สาม
หมูนี่ หลังจากหามาก็สรุปผลงานมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง ก็ได้เท่านี้เนาะครับได้หน่อยได้หลายกะเติมกันครับ อาจจะมี มือได้แน่บ่ได้แน่เนาะครับพี่น้องขอบคุณที่รับชมคลิปครับ